ตาม
สวัสดีค่ะญาณิน
ฮะ
อันนี้อันนี้คืออะไรเอ่ย ห้องหนูเหรอ
ไป
ใช่ไหม
บ้านหนู
ไหนบ้านหนูหนูช่วยรีวิวบ้านหนูให้หน่อยดิมันเป็นยังไงไหนขอดูหน่อยดิโอ้ อันนี้เป็นอะไรห้องนอนเหรอ
ใช่ห้องนอน
เหรอนอนได้กี่คน
ห้าคน
ห้าคนเลยโอ้ ห้าอะไรทำไมยกสองมือเลยอ่ะ
ของคงเดียว
เออสองคนเยี่ยมมากมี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 ห้องน้ำมีอะไรด้วยมีห้องน้ำด้วยเดี๋ยวดูห้องน้ำก่อน
ทำไม
ไหนนี่ โอ้ มีห้องน้ำด้วยมีห้องน้ำส่วนตัวด้วยหนูทำเองเหรอโอ้ยหัวน้ำตก
Okay.
<laughs> เดี๋ยวกันนะ เออ
เป็นห้องน้ำ
โอ้
มันใหญ่จัง
มีประตูปิดด้วยโอ้ เก่งมาก
นี่อันนี้คืออะไรอ่ะพ่อ เอาไปวาง
เอาไว้เฉย
เอาไปด้วย
เปิดพัดลม
เข้าไปเลย
เย็นสบายมากเหรอ
วางพังหรือเปล่าไม่ได้ว่าพังแล้วทำมีที่หายใจด้วย
มีที่หายใจด้วยไหนลองดูหน่อยอ่ะลองโผล่มาดูนี่ นี่ เฮ้ย หน้าต่างน้อย
อันนี้ก็คือประตู ใช่ปะ ที่ไหมที่
ปวดขี้แล้วปวดขี้แล้ว โอ้ยปิดประตูด้วยอย่าลืมปิดประตู
ประตู
ปิดประตูปิดประตู เฮ้ยดู โอ้ในห้องน้ำมีกระจกส่องถึงห้องน้ำเว้ย
เอาไว้ดูเห็นตูด
อ้า
พังเลย แล้วเข้ามาเข้า ไปเลย
โอ้ ตอนนี้ดึกแล้วใช่ไหมจะนอนแล้วใช่ไหม
ใช่
พักผ่อนกันสองคนแล้วให้พี่นอนด้วยน้อง
ขอนอนไปเยี่ยมก่อน
เอาไปเยี่ยวก่อนพี่วีว่าจะไปเยี่ยวก่อน
เขี้ยว
เดี๋ยวให้พี่วีว่าเยี่ยวก่อนล่ะ
พี่เหมือนเยี่ยวดูไปเยี่ยว
ให้พี่ ให้น้องเยี่ยวก่อน
ขี้ออกแล้ว
<laughs> ขี้ออกแล้วเหรอ
โอเคอีกแล้ว พี่แต่ว่าอ้าวขี้ออกตรงนี้
เออ
เต็งเต็ง
ครับ
ล้างตูดด้วยนะ เหม็นโอ๊ย
โอ้ยห้องน้ำพัง โอเค
น่าดีกว่า
ห้องน้ำเสร็จคนหนึ่งพี่นอนแล้ว เสร็จแล้วเหรอ
ไปเข้าน้ำดีกว่า
พักผ่อนไหม พักผ่อน
เยี่ยว
bye bye ก่อนแล้ว bye bye แล้ว bye bye เพื่อนกันแล้ว bye bye เต้น bye bye ยังไง bye bye ไง <laughs>